โอมชานติ ช่วงเวลาของการสรุปนัยสำคัญของมุรลีวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม 2021 เป็นวันอังคารนะ เป้าหมายของบาบาในวันนี้คือเราจะต้องเป็นผู้ที่เอาชนะความผูกพันยึดมั่นทั้งหมด เริ่มต้นคือที่ร่างกายของเรา เปลี่ยนสำนึกใหม่ เปลี่ยนสำนึกที่ร่างกายนั้นเคยเป็นของเรา ให้มีบาบาให้เรามีการตระหนักว่าร่างกายนี้เป็นของพระเจ้า เป็นสมบัติที่มีค่า และพ่อก็มอบให้กับเราด้วยความไว้วางใจ เพื่อใช้ในงานรับใช้ของพระเจ้า แล้วเมื่อเรามีการตระหนักรู้นี้ เราจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับพ่อทางจิตวิญญาณ ทำให้เรามีการจดจำได้อย่างสม่ำเสมอ เราจึงกลายเป็นโยคีที่ง่ายดาย และอยู่เหนือความผูกพันยึดมั่นกับร่างกายนี้ ขณะเดียวกัน เราก็จะตระหนักว่าเราคือเครื่องมือของท่านในงานรับใช้อยู่เสมอนั่นเอง เป้าหมายนี้ก็เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ที่เรานั้นจะปลดเกษียณได้อย่างแท้จริง กลายเป็นของท่านอย่างสมบูรณ์ ด้วยการมีสำนึกของคำว่าของท่านอยู่เสมอ สายตาและทัศนคติของเราก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน และนั่นคือความบริสุทธิ์ เมื่อสำนึก สายตา ทัศนคติบริสุทธิ์ แน่นอน 100% ของความคิดคำพูดและการกระทำของเรา จะบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติ นี่คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่บาต้องการให้เรากลายเป็น และอะไรที่เราต้องรู้ในวันนี้ เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายนั้นมั่นคงสม่ำเสมอ บาบาให้เราเห็นสภาวะของมหาวีระ ที่จะไม่ไหวหวั่นสั่นคลอนกับสถานการณ์ใดไม่ต่อสู้รบรากับสิ่งใด ที่เป็นเช่นนั้น เพราะมีความรู้มีความเข้าใจ เข้าใจในตนเองเข้าใจในพ่อ เป็นผู้ที่มีความรู้ทั้งหมด เป็นเช่นมหาสมุทร พ่อเป็นเช่นใด เขาก็จะเป็นเช่นนั้น และเราได้รู้รูปกาลเวลาทั้งสาม อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เช่นเดียวกับพ่อบามา ก็เป็นเช่นมหาวีระ ที่ท่านต้องเผชิญกับสถานการณ์มากมาย แต่ท่านก็ไม่เคยรู้สึกขุ่นเคือง รู้สึกถึงความปั่นป่วนใดๆที่เกิดขึ้น ไม่หวาดหวั่นต่อสถานการณ์ใด เพราะอะไร เพราะท่านตระหนักว่ามันไม่มีอะไรใหม่เลย ทุกสิ่งกำหนดไว้แล้วในละคร ความรู้ของละครนั้นมั่นคงในท่านอย่างมาก และท่านก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวลานี้ท่านกำลังจะได้รับมรดก จากการกระทำของท่านณเวลานี้ ส่วนที่ท่านจะถูกดูถูกดูหมิ่น ถูกต่อต้าน ประณาม ก็เป็นเรื่องธรรมดา ขนาดพระเจ้าแล้วก็กฤษณะยังถูกดูหมิ่นเลย นี่คือสิ่งที่ท่านนำมาพิจารณา ที่ท่านผ่านสถานการณ์ทั้งหลายมาได้ สถานการณ์ของพ่อบามาเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงมากนะ ถ้าจะเทียบกับเราแล้วอะ ท่านเป็นระดับโลกเลยนะ การถูกกล่าวหาที่ไม่จริง เป็นเรื่องราวไปถึงอเมริกาเลยนะ เขียนผ่านหนังสือพิมพ์ดังทั่วโลกเลยนะ เรื่องราวทั้งหลายที่ถูกต่อต้าน เนื่องจากความบริสุทธิ์ จากพ่อแม่สามี จากครอบครัวตัวเองด้วยนะ ขนาดมีคนคิดจะมาฆ่าทำร้าย มีการชุมนุมต่อต้านในทุกรูปแบบ ที่จะทำลายชุมนุมของโอมมันดาลีในตอนต้น แต่ท่านก็ไม่ไหวหวั่น ท่านเป็นนักรบที่กล้าหาญ เพราะท่านนั้นมีความเข้าใจ ท่านมีความศรัทธา และเผชิญหน้าต่อทุกสิ่ง อย่างเบาสบาย ไม่ได้ปั่นป่วนหวาดกลัวกับสิ่งใดเลย เพราะสิ่งที่ท่านเป็น คือสภาพที่บาบานั้นได้มอบให้กับท่าน การตระหนักรู้ถึงมรดกที่เป็นเป้าหมาย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ว่าเรานั้น กำลังทำอะไรอยู่ กำลังสร้างอะไรอยู่ และสภาพนั้นจะต้องเกิดขึ้นณเวลานี้ การสร้างคือการกลายเป็น เวลานี้เราจึงต้องตระหนักอยู่ในทุกขณะว่า เรากำลังได้รับการหล่อเลี้ยงจากใคร จากบาบา หรือมายา ถ้าเราได้รับการหล่อเลี้ยงจากบาบา เราก็ต้องเป็นไปเพื่อการสร้างสวรรค์กลับมาบริสุทธิ์ เพื่อสร้างโลกที่บริสุทธิ์ เราก็ต้องมีความสุข เมื่อมีความบริสุทธิ์ก็จะมีความใหม่ ความสุข ความเบาสบาย ความเข้าใจ สุขก็ไม่ใช่สุขแบบคนทั้งโลกนะ สุขเหนือประสาทสัมผัส ถึงให้ไปถามโกบและโกปี้นะ จากความเข้าใจของเราเราก็จะสร้างโชคของเรา จากความเข้าใจเราก็จะไม่กลัวพายุใดๆทั้งสิ้น จากความเข้าใจ สติปัญญาที่ปิดล็อกอยู่ก็จะเปิดขึ้นมา อะไรที่เราไม่เคยรู้ค่า เราก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น หัวใจของเราที่มันปิดอยู่ก็จะเปิดขึ้นมา ความรักที่เคยมีแค่ตนเองกับครอบครัวของเรา เราก็จะเปิดกว้างให้กับทุกดวงวิญญาณ กับทุกสรรพสิ่ง จากไฟของตัณหาราคะ เราก็ได้เข้าใจว่าบัดนี้ ไฟนั้นได้กลายเป็นความรัก ไฟของความรักที่เรานั้นจะบรรลุทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ พอเราเข้าใจแบบนี้เราก็เปลี่ยนได้ เลือกที่จะมีการกระทำของเรา แล้วนี่คือช่วงเวลาที่เป็นรอยต่อ ที่เรารู้ทุกสิ่งเป็นตีกาดาชิ ที่เราเห็นทั้งภาพที่เป็นอดีตที่เราอยู่ในยุคเหล็ก และภาพอนาคตที่เราอยู่ในยุคทอง และเวลานี้เรากำลังสร้างยุคทองด้วยทุกความคิดคำพูดและการกระทำ เพื่อปลุกเรียกสภาวะความเป็นทอง ในสันสกาของเราให้ตื่นขึ้นมา เราจึงตระหนักถึงความเป็นอมตะ สภาวะที่เป็นผู้ที่มีอารยธรรมในเวลานี้ ที่เราจะไปใช้ชีวิตเช่นนี้ที่นั่น และเราก็มีการตระหนักรู้ว่าเราต้องผ่านสภาพที่บริสุทธิ์กึ่งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ และสภาพที่ไม่บริสุทธิ์ที่เราผ่านมา มันก็จะต้องมาชำระสะสาง เรายอมรับเราเข้าใจเพื่อแลกที่เรานั้นจะกลับไปสู่สภาพที่บริสุทธิ์ เราก็จะมีการสะสางด้วยความสุข ไม่มีใครในโลกนี้รู้จักอาณาจักรของรามอย่างแท้จริง เวลานี้เราเข้าใจและรู้ว่าเราจะก่อตั้งอาณาจักรเช่นนั้นได้อย่างไร เราเท่านั้นที่รู้ บาบามาช่วยเรา ที่เรานั้นจะเกือกกลั้วอยู่กับกิเลสจากการถูกเปื้องผ้า ทำให้เรานั้นได้รับอิสระภาพถึง 21 ชาติเกิด ที่เรานั้นจะประกาศสิทธิ์ต่อมรดกของเรา และบาบาก็มาปั้นแต่งเรา ให้เรากลายเป็นผู้ช่วยของท่านที่จะช่วยผู้อื่นทำให้ปลอดภัย สิ่งสร้างทั้งหมดให้ปลอดภัย ปลอดภัยจากกิเลสทั้งหลายและความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดนั่นเอง แล้วท่านก็ทำให้เราตระหนักรู้ว่า วิถีชีวิตที่มันผิดเพี้ยนไปอ่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากคัมภีร์นะ ที่ทำให้ผู้คนเข้าใจผิด แล้วท่านก็ยกตัวอย่างเช่น ภรรยาต้องดูแลสามีต้องนวดเท้า ถือว่าสามีคือพระเจ้า อันนั้นก็เป็นความเข้าใจผิดที่มาจากคัมภีร์จากรูปภาพของ ลักษมีนวดเท้านารายณ์ คือท่านทำให้เราเข้าใจนั่นเองว่า มันที่มาที่ไปให้เราเป็นอยู่เนี่ยจริงๆไม่ใช่ความผิดของลูกหรอก แต่มันเป็นสภาวะต่างๆที่หล่อหลอมทำให้ลูกเข้าใจผิด และบาบาก็ชี้ให้เห็นว่า แม้กระทั่ง ลักษมีนารายณ์นะก็ถือว่าไม่ได้รู้จักไม่ได้จดจำบาบานะ ไม่มีความรู้ทั้งหมดเลย แต่พวกเขานะ ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะ เพราะอะไร เพราะเขาบริสุทธิ์ ประเด็นเนี้ยค่ะ เป็นประเด็นใหม่นะที่บาพูดถึง ไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีความรู้แต่บริสุทธิ์ เราไม่เรียกว่าคนบุคคลนี้ ไม่เชื่อในพระเจ้า แต่ผู้ที่บาบอกว่าไม่เชื่อในพระเจ้าคือไม่รู้จักพระเจ้าไม่จดจำพระเจ้าและไม่บริสุทธิ์ นั่นเรียกว่าไม่เชื่อในพระเจ้านะ เห็นภาพนะ แยกให้ดีนะ แค่ประเด็นเดียวคือความบริสุทธิ์และความไม่บริสุทธิ์ที่ต่างกัน อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ ถ้าเราไม่ได้รับ การบรรลุผล ได้รับประสบการณ์ ของชีวิตทางจิต รู้สึกว่าเราได้รับทุกสิ่งจากบาบา ไฟของตัณหาราคะ ก็จะสร้างขึ้นมา ดังนั้น เราต้อง ทำให้ตนเองได้รับ ทุกสิ่งจากไฟบูชายัญของความรู้ ไฟของความรัก เราจึงจบสิ้นไฟของตัณหาราคะได้ และสิ่งที่เราต้องเข้าใจอีกก็คือ เวลานี้จึงเป็นเวลาเดียว ที่เรามีความสามารถ ที่จะสร้างทุกสิ่งที่นั่นจากสภาวะขณะนี้ของเรา บนพื้นฐานของความรู้ทั้งหมด บนพื้นฐานของสายตาที่เราเห็นรูปกาลเวลาทั้งสาม ตระหนักรู้ถึง การกระทำที่ถูกต้อง ในสำนึกที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ช่วงเวลาอื่นแต่เป็นช่วงเวลานี้เท่านั้น จึงทำให้เรามีศรัทธา มีความสุขกับทุกการกระทำ ไม่ไหวหวั่นต่อความปั่นป่วนทั้งหมด ไม่รู้สึกขุ่นเคืองไม่พอใจกับสิ่งใด และเวลานี้เราต้องทำอะไร เราต้องกล้าหาญอย่างมาก ที่เรานั้นจะต้องทำตามวิธีการของพระเจ้าเท่านั้น กล้าหาญเพราะเราจะต้อง เลือกที่จะไม่ทำตามใจตนเองเลย ทำตามใจตนเองที่คุ้นเคยเป็นนิสัย เป็นชีวิตที่เราสะสมมาถึง63ชาติเกิด ที่เป็นความเคยชินง่ายได้ที่มันเป็นอัตโนมัติน่ะ ที่เป็นด้านดำอ่ะสีดำ dark side อ่ะ แล้ว เลือกที่จะเปลี่ยนมาทำในสิ่งที่เราเข้าใจ ที่เรารู้ว่ามันจะนำเราไปสู่เส้นทางที่บริสุทธิ์สูงส่งและจะเป็นเทพเราก็จะได้รับทุกสิ่งในอนาคต แต่เวลานี้เราต้องสร้างสิ่งนั้นณขณะนี้และต้องรู้สึกถึงสิ่งนั้นในเวลานี้แล้ว การจะทำตามสีหมัดได้อย่างแท้จริง ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ต้องรู้ที่มาที่ไปจนเรามีความสามารถในการเลือกอย่างชัดเจนด้วยความมั่นใจด้วยความศรัทธาเราถึงทำตามบาบาได้นะ และบาบาก็ให้เราบรรลุถึงสภาพที่สูงส่งที่สุด ไม่ใช่แค่ปวงประชานะ ไปให้สุดเป็นผู้ปกครองอาณาจักรไม่ใช่แค่ปวงประชา และบาบาก็ให้เห็นว่า เราต้องเก็บรักษาสิ่งสร้างไว้ในมือของลูก ว่าเปรียบเทียบเหมือนลูกชายเชื่อฟังและจะได้รับมรดก แต่ในความเป็นจริงสิ่งสร้างของเราณเวลานี้คือความคิดคำพูดและการกระทำเราต้องเอาไว้ในมือ เอาไว้ในมือมือของอะไรมือของความร่วมมือ มือของสีหมัด มือของคำแนะนำของพระเจ้า ที่ความคิดคำพูดและการกระทำของเราจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับท่าน สิ่งชี้บอกก็คือเราจะพอใจกับทุกสิ่งยอมรับในทุกอย่าง ด้วยความเข้าใจ เราจึงละวางจากข้อ บกพร่องความอ่อนแอ สิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันผ่านไปแล้วที่มันแก้ไขไม่ได้ ได้อย่างแท้จริงและเริ่มต้นที่จะมีการกระทำ มีการสร้างในสำนึกใหม่ ตามสีหมัด และจากการที่เรานั้นได้เข้าใจว่า เวลานี้เป็นเวลาเดียวที่พ่อเป็นทั้งพ่อ แม่ และเป็นลูกของเรา ท่านอุทิศตนให้กับเรานะ ที่จะทำให้เรานั้นได้รับมรดก เราก็ต้องทำให้ท่านเป็นลูกของเรา เราก็ต้องอุทิศตนให้กับท่าน เพื่อเราจะได้ทำทุกสิ่งเพื่อท่าน ราวกับท่านเป็นทายาทของเรา และเมื่อนั้นเราก็จะมีความสุขผลจากสิ่งนี้ที่เราจะตรวจสอบและใช้กับชีวิตของเราก็คือความสุข เราจะต้องมีความสุขเสมอ เพราะเราได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยวิธีด้วยคำแนะนำของพระเจ้า ผู้ที่เต็มด้วยความสุข เราก็ต้องได้รับความสุขจากทุกสิ่งที่เรากระทำทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความเข้าใจ ด้วยการรู้ค่า เมื่อเราสามารถควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำไว้ในมือของสีหมัด เท่ากับเราก็จะกลับมาบริสุทธิ์ และเป็นอิสระจากสันสกาที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดนั่นเอง และนี่เราก็จะบรรลุเป้าหมายของการเป็นผู้ที่ปลดเกษียณอย่างแท้จริง ที่สำนึกทัศนคติสายตาของเรานั้นเป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า แล้วนี่คือวิธีการเดียว ที่เรานั้นจะกลับมาบริสุทธิ์ เป็นของท่านอย่างแท้จริง เป็นอิสระจากความผูกพันยึดมั่นอย่างสมบูรณ์ และทุกย่างก้าวของเราทุกลมหายใจ จึงกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ กลายเป็นผู้ที่สร้างโชคของเรา บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ และนั่นคือเรากำลังย่างก้าวไปบนดอกบัว ในทุกที่ที่เราก้าวไป อยู่ในโลก แต่อยู่เหนือโลก อยู่ในร่าง แต่อยู่เหนือร่าง อยู่ท่ามกลางกิเลส แต่อยู่เหนือกิเลส อยู่ท่ามกลางความปั่นป่วน แต่เรามั่นคงสม่ำเสมอจากภายใน กล้าหาญ ที่จะก้าวไปอย่างไม่ย่นย่อต่อปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย ด้วยศรัทธา ศรัทธาที่แท้จริง นี่คือมหาวีระนะ เราคือมหาวีระ ของพระเจ้า ผู้ที่ไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใด มีแต่ความกล้าหาญ ศรัทธาและกล้าหาญ ที่จะเผชิญต่อทุกสิ่ง โอมชานติ